อย่างนี้โอ้โห
เจ็ดเจ็ดแปดแปดก็ได้หนึ่งสองสามสี่เจ็ดเจ็ดแปดแปดก็ได้หนึ่งสองสามสี่ก็พอไปได้นะอยู่ประมาณนี้นะ
เออเจ็ดเจ็ดโอ้ เออเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดแปดหนึ่งสองสามสี่นะฮะ
คือหนึ่งสองสามสี่อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ เลขเรียง
แต่ถ้าออกมาอย่างนี้คือถ้าถ้ามาออกหนึ่งสองสามสี่สี่
สวยนะ
สี่ตัวของไอ้ เลขตัวบนเนาะ
สวัสดีครับเพื่อน เอฟ ซี ลุงป๋องทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนะครับ Khon Surinทีวีนะครับ เดินทางมาหาลุงป๋องนะครับ เพื่อจะให้ลุงป๋องเน้นเน้นตัวเลขให้นะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายนี้นะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงจะโชคดี ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกๆคนนะครับผม
ครับ
หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ตัวบนเราก็
อืม อืม
คิดว่าไม่ยากอ่ะ
ที่ไม่ยากเลย หนึ่งสองสามสี่หรือว่าจะเป็น
หนึ่งสองสามสี่ถ้าคู่หน้าเป็นเบิ้ลเนี่ยง่ายเลย
ให้ไปสัก ให้สัก เจ็ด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 หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้โอ้โห
เจ็ดเจ็ดแปดแปดก็ได้หนึ่งสองสามสี่ก็พอไปได้นะอยู่ประมาณนี้นะเบื้องต้นผมจะ
เออเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดแปดหนึ่งสองสามสี่
เลขที่ มันมัน เลขศูนย์มุมมุมมุมมองจะมีหลายตัวอยู่
อืม
ศูนย์หนึ่งก็ได้ศูนย์สี่ก็ได้ศูนย์สองนี่เปอร์เซ็นต์
ครับ
ยากมากถ้ามาก็ลงล่าง แล้วก็ ศูนย์หกได้ศูนย์แปด ได้ จะเป็นตัวหลักก็จะมีศูนย์หก ศูนย์สี่ ศูนย์สาม ที่ชอบเด่นสุดคือศูนย์สี่เป็นเลขที่ ตัวนี้นานแล้วนะที่เขาไม่ทำอ่ะศูนย์สี่ มาทำแต่เป็นลักษณะสี่ศูนย์สี่
อืม
ไม่กี่งวดเนี่ย
ครับ
ถามว่าจะมาอีกหรือเปล่าก็ถือว่าโอ้โหมันก็ยากอยู่นะ
อืม
สี่ศูนย์สี่
สี่ศูนย์สี่
ครั้งสุดท้ายคือสี่ศูนย์สี่เดี๋ยวก็ทำ จำได้ งวดไหนเนาะ
ครับ
ปีที่แล้วเนี่ยปีที่แล้ว โอ้โหแล้วก็เป็นสองหลักแสนด้วยนะ น่าคิดน่าคิด
สองหลักแสน
แล้วออกสี่ศูนย์สี่ด้วย ทั้งวันนี้มาซ้ำอีกตัวเก่านึงก็ถือว่าใช้ได้นะเนี่ย จะเพี้ยนเป็นศูนย์อะไรอยู่ใกล้ๆก็น่าจะมีศูนย์หก ศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์ได้อะ งวดนี้นะเลขวันพุธอันตรายนะครับเป็นเลขวันร้อนนะ
ศูนย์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 อาจมีเปอร์เซ็นต์เยอะนะเลขเบิกเบิ้ลเลขพี่น้อง
ครับ อืมได้ได้จ้ะศูนย์สองก็ ลองลองไว้ศูนย์แปดก็พอจะได้ศูนย์เจ็ดจะเป็นไปได้หรือเปล่าเจ็ดจะมาอีกรอบเนี่ย พอไปดูสถิติก็มีเดินข้างหน้ามี
อืม
เดินสี่ เดินเจ็ดอยู่สี่ตัวต่อกันนะเป็นของแถบหน้า
อืม
มันจะเชื่อมโยงกันได้หรือเปล่าผมนั่งมองแล้วเพราะว่า ถ้ามันล้นมาอย่างนี้ถ้าเจ็ดมาเยอะอย่างนี้เขาจะไปกองอยู่ข้างหน้าของรางวัลที่หนึ่งอ่ะตามสไตล์ที่ผมมองไว้
เออ
คือ รางวัลที่หนึ่งเราไปซื้อให้มีเจ็ดเจ็ดอยู่ข้างหน้าได้ตบสามตบอะไรก็ว่าไป แต่ส่วนตัวผมจะจบสามเจ็ดเจ็ดสามไปเนี้ย
เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดสี่อย่างเงี้ย
เออเจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดอะไรก็ได้ให้มันตบ
อืมอ๋อ
ให้เบิ้ลหน้าเบิ้ลหน้าเจ็ดเจ็ดของรางวัลที่หนึ่งนะสามตัวหัว
เบิ้ล สามตัวหัว
ก็ต้องต้องซื้ออย่างเงี้ยคือลอตเตอรี่เราไปซื้อให้ได้เจ็ดเจ็ด
สามตัวหัวนะครับ
อยู่ข้างหน้าหลักแสนนะ
อ๋อ
กันแล้วก็แล้วตัวหลังก็อันนั้นถ้าเราจะซื้อเสี่ยงก็ ลองดูว่าท้ายมันคืออะไรก็ปล่อยไปตามนั้นก็ได้
ครับ
เจ็ดเจ็ดสามก็ได้อยู่ประมาณนี้
ตัวหน้านะครับตัวหน้า อืม
ผมให้เยอะ ก็ถือว่าเยอะอยู่ ถามว่าให้ตัวเดียวมันยากมากเพราะว่าหนึ่ง
อ่า
เรามองไม่ออกอ่ะ
ครับเราก็มีตัวเด่นๆอยู่ในใจอยู่
แต่ถามว่าตัวเดียวผมก็มีมีแค่นั้นแหละถ้าตามจริงหวยผมไม่เยอะหรอก
นะฮะ อ่า ครับ
อันนั้นเป็นตัวกันไว้ให้เผื่อถ้าเราไม่กันบางทีหลุดออกข้างมันก็โอเคอยู่
ตัวกัน ครับ
ปกติบนผมก็ให้ตัวเดียวนะจ๊ะประมาณนั้น
อืม
นะครับ
ครับ
ก็ผมให้สามสี่ตัวเดียวเราเลขบนนะ
สามสี่ตัวเดียวแล้วก็ล่างก็มี
ล่างก็มีตัวเด่นผมก็มีแค่
อะไรเจ็ดอรหันต์
ตัวเด่นผมก็ห้าสาม
ห้าสามครับ
นอกนั้นใครจะกันไปก็อีกเจ็ดตัวก็แล้วแต่อันนี้คือคือคือมุมมองที่เรามองอ่ะคือมันเป็นมุมมองอะถ้าเราไม่วางก็ไม่ได้มันต้องวาง
ครับ ครับต้องวางไว้
เออเราก็ไม่รู้แต่ว่าทีนี้เลขบนถ้าว่าผม ชอบสามสี่นะถ้ามันออกตรงก็คือถือว่าตรงไปเลย
อืม ตรงครับ
หลักร้อยอาจจะเปลี่ยนไปนิดแล้วแต่ชอบ แล้วทีนี้ถ้าว่ากรณีศูนย์แทรกเนี่ยผมกลัวมาก
อืม
กลัวมาก
ศูนย์นี่คือตัวกันไว้
มันมันเป็นช่วงที่มันมองไม่ออกอะ ถามว่าถ้ามองออกผมก็ให้ตัวเดียวอะ มันมันไม่รู้อะถามจริงๆคือไม่รู้ แต่ตอนนี้ถามว่า ตัวเดียวที่ผมมอง คือผมมองสามสี่ตัวเดียวเลย
อืม
นะเบื้องต้นนะเลขบนนะ
ครับ เลขบนนะสามสี่
ท้ายที่เป็นสามสี่อ่ะผมจะชอบ
ครับ
ชอบตำแหน่งเขาได้ด้วยแล้วก็ ออกยากออกง่ายไม่รู้แต่ว่าชอบตัวนี้แต่ว่าถ้ากลัวศูนย์แทรกนะถ้าศูนย์แทรกผมจะเล็งไปที่
ครับ ศูนย์สามศูนย์สี่
ศูนย์ ศูนย์หนึ่งก็ได้
นะ ศูนย์หนึ่ง
ศูนย์สี่ก็ได้ปกติตัวที่
ครับ
เขาใช้ประจำที่สุดคือศูนย์สี่อ่ะ
อ๋อครับ
นอกนั้นแล้วแล้วแต่เราชอบก็มีแค่นี้เองหวย
ครับ
ก็ต้องลองดูนะยิ่งเราเราเรารู้มากขึ้นเราเริ่มเริ่มเริ่มอยากอยากดักดักทางนะไม่ให้พลาดอ่ะ
อืม
คือถ้าบางทีมุมมองปั๊บปั๊บจะมองเห็นเลยว่าเป็นอย่างนั้นอย่างนี้เลยอ่ะทีนี้ตอนนี้ช่วงนี้มันเป็นก้ำกึ่งนะ
ครับ
ก้ำกึ่งสวนทางกลับตีกลับตีออกมันก็เลยมุมมองมันจะเป๋อะ ทีนี้ว่าด้วยความการค้นคว้าเราก็อยากจะให้เนาะอยากจะให้ก็เลย อยากแนะแนวทางกันเลยต้องต้องวางอ่ะยังไงมันก็ต้องทำคือแต่หวยออกมาแต่ละครั้งช่วงนี้มันจะเป็นเลขลูกผสม ผมนั่งมองดูเป็นลูกผสมที่แปลกๆเรื่อยๆ มันจะย้อนหลังไปประมาณสัก ยี่สิบสามสิบปีแบบนี้หวยเป็นลักษณะนั้น ทีนี้เราถอด เราพยายามถอดลักษณะหวยมันก็ถือว่ายากอยู่แล้ว การจะหาตัวถูกสองตัวตรงมันก็ถือว่ายากอยู่แล้วก็ ตอนนี้หวยก็เป็นวังน้ำวนด้วย เจ็ดสองก็วนสองรอบเจ็ดศูนย์ก็วนสามรอบแล้วศูนย์เจ็ดเนาะ
ครับศูนย์เจ็ด
ถ้าวันนี้มันจะวนศูนย์สี่สักงวดก็น่าจะพอได้
อ่าถือว่าเลขสวย
อ่าสวย
อ่า
คือผมจะชอบศูนย์สี่ตัวหนึ่งที่ว่าเลขที่เคยถูกประจำเพราะตำแหน่งวันนี้ศูนย์เขาได้ด้วย
ครับ
แล้วก็ สามสี่คือตัวตัวเต็งผม แต่ถูกไม่ถูกไม่รู้นะแต่คิดได้แบบนั้นนะมันลงตำแหน่งมาก
อ่า
รับมุกเลยอยู่ประมาณนั้น สี่สามก็ได้สามสี่ก็ได้แล้วแต่ชอบกลับไปกลับมาก็ได้
ต้องรอดูตอนต่อไป
อาจจะมีหกตัว หกตัวนะเป็นไปได้หรือว่าจะให้หกตัวมันจะแม่นเหรอ
เออ
ถ้าแม่นก็ถือผมว่ามันมีมุมมองสองมุมนะ
<laughs> ครับ
ถ้า หกตัวเนี่ยมันจะมีสองเซตนะผมนั่ง ลองเซิร์ฟเซิร์ฟไว้ดู
ครับ
ถ้าขึ้นแปดหลักแสนมันก็จะหวยหวยก็จะเปลี่ยนทางไปมา มาทางเราเหมือนเดิม
อ๋อ
ถ้าเจ็ดหลักแสนก็หวยก็มาทางเราเหมือนเดิม
อืม
ผมสำรองไว้สองชุดอยู่เดี๋ยวผมนั่งคิดก่อน ตัวเดียวผมก็ไม่ได้ให้เยอะนะวันนี้นะถ้าดูดีๆไม่เยอะ
อืม ไม่เยอะ
แต่ปกเขาผมก็แปลไปตามรูปภาพถ้าจะเอาสิบตัวมันก็ได้แต่ว่า
เลข อืม
คอมเมนต์ตัวเลขเราก็มีแค่เลขบนผมไม่เคยให้แบบนี้นะ
เออไม่เคยให้เลย
สังเกตนะเลขบนเนี่ยผมไม่ที่ผมให้ให้ให้
เออ ครั้งแรก ให้เลขบน
ตัวเดียว
สอง
แต่ข้างล่างถือว่าเยอะอยู่
สามสี่นะ
เยอะอยู่แต่ผมก็มาร์กไว้ให้ตัวเดียว
ครับ เออ
นอกนั้นก็เป็นตัวกันเราไม่ซื้อก็ได้เราเอาเฉพาะตัวนี้ก็ได้ หรือใครจะชอบก็ว่าไปแล้วแต่ไม่เป็นไร
ครับ แต่ผมชอบ
เพราะทุกอย่างมันคือแนวทางหมด
ครับ
นี้สิ่งที่ผมห่วงที่สุดคือสรุปแล้วว่าผมชอบศูนย์ ยังห่วงศูนย์อยู่ตัวหนึ่ง
อ๋อ
ทำไมผมต้องวางตัวนี้ตรงๆก็ดูเอาเองนะ
เลขศูนย์ศูนย์สี่
ก็จะเอียงมาแบบนี้ก็ได้หรือเป็นแบบนี้ก็ได้นะ
จะเอียงก็ได้ อ่า
เป็นไปได้นะ ตัวนี้อยากสามเกือบติดกันอาจจะเป็นไปได้อยู่แบบนี้ก็ได้ สามอาจจะไม่ใช่สามก็ได้นะตัวนี้ <laughs> คือมันลองลองไว้หมดแล้วนี่คือตัวกันตัวตรง
อ่า
ตัวรองก็น่าจะอยู่ประมาณนี้
ครับ
นี่แหละครับโซนนี้แหละครับนี่ ถือว่าชัดเจน
ศูนย์สี่สามอย่างนี้ก็ได้นะ
ถ้าใครชอบรีไวห้าศูนย์หนึ่งก็ไปอีกแบบหนึ่ง
เออ
คือศูนย์มันต้องกันไหมอ่ะ
เขาเรียกเลขอะไรอย่างนี้หนึ่งสองสามนี่เขาเรียกเลขอะไรเลขเรียงเหรอ
หนึ่งสองสามสี่อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่ เลขเรียง
แต่ถ้าออกมาอย่างนี้คือถ้าถ้ามาออกหนึ่งสองสามสี่สี่
สวยเนาะ
สี่ตัวของไอ้ เลขตัวบนเนาะ
ครับ
หลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยอ่ะหนึ่งสองสามสี่ตัวบนเราก็
อืม อืม
คิดว่าไม่ยากอ่ะ
ที่ไม่ยากเลย หนึ่งสองสามสี่หรือว่าจะเป็น
หนึ่งสองสามสี่ถ้าคู่หน้าเป็นเบิ้ลเนี่ยง่ายเลย
ให้ไปสัก ให้สัก เจ็ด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 หนึ่งสองสามสี่อย่างนี้โอ้โห
เจ็ดเจ็ดแปดแปดก็ได้หนึ่งสองสามสี่ก็พอไปได้นะอยู่ประมาณนี้นะวันนี้ผมไม่ห่วง
เออเจ็ดเจ็ด เจ็ดเจ็ดแปดแปดหนึ่งสองสามสี่
ไม่ห่วงเลขศูนย์ที่จะไปอยู่หลักหมื่นนะผมไม่ห่วง เพราะว่าผมก็พอรู้เป็นเขาในในว่าน่าจะอยู่ประมาณไหนแล้ว
ครับ
น่าจะอยู่ตรงตำแหน่งอะศูนย์
อืม
ไหนล่ะมันมีจะมีจุดมองอยู่จุดหนึ่ง จุดนี้นะ
มองอีกจุดหนึ่งครับ
คือศูนย์เขาจะไม่มีกี่จุดหรอกเราศูนย์หลัก ศูนย์หลักอะไรนะหลักหลักสิบเนาะ
ครับศูนย์หลักสิบ
จะมีจุดนี้จุดหนึ่ง
ศูนย์
ตัวนี้ก็ตัวตัวเซตตัวผมเลยตัวชอบเลย
ศูนย์แปดศูนย์สี่
นะครับก็ คือโซนนี้แหละศูนย์เนี่ย ศูนย์จับอยู่สองสามโซนนี้น่าจะได้แต่ว่าเดี๋ยวผมว่า
สี่ศูนย์หก
จะเป็นตัวไหนแน่เดี๋ยวผมว่า เซตนี้ก็น่าห่วงเพราะว่าเมื่อกี้เขาเก้าเจ็ดสอง
ครับ
เก้าเจ็ดสองนะครับแล้วก็ ถ้าเชื่อมเจ็ดสองเห็นไหมเจ็ดสองปั๊บ ถ้าเข้าสี่ นี่แหละหลักร้อยอาจจะเปลี่ยนนิดอาจจะเป็นแปดศูนย์สี่ก็ได้เห็นไหมนี่ นี่ตรงนี้ก็ได้เก้าศูนย์สี่ก็ได้ ถ้าหลักร้อยมาตัวเก่าคงไม่ตัวเก่านะคงจะเปลี่ยนหลักร้อยมั่งอาจจะแปดศูนย์สี่คือเป็นตัวที่เขาใช้ประจำ มาดูตัวนี้ก็ศูนย์สี่ตรงนี้ก็เป็นตัวโจ๊ก ถ้าเจ็ดมาเนี่ยถ้าเจ็ดมาหลักแสนก็น่าจะเกี่ยวข้องกัน นี่ก็หลักการก็มีแค่นี้เนาะผมไม่รู้จะพูดเยอะด้วยวันนี้
ครับ งวดนี้หวยน้อยด้วย
หวยตัวเลขน้อยด้วยบนก็ ตอนนี้เล็งไปที่ศูนย์ตัวหนึ่งคือเป็นตัวรองใครจะชอบศูนย์อะไรก็ว่าไปให้ไป
ครับ หรือ
แต่ว่าบนคือตัวตัวเต็งคือสามสี่ตัวเดียว
หรือจะมาเต็มเต็มเลยสองสามสี่
เอามาตัวนี้ก็โอ้โหไม่รู้จะพูดไง คือความเป็นไปได้มีอยู่แต่ผมก็ยังห่วงศูนย์เพราะว่าสเต็ปนี้เขาจะเป็นจุดหัก
<laughs> ครับ
หันเหว่าพอถึงจุดนี้เขาจะเปลี่ยนทาง
ครับ
เรามองเห็นสามสี่ก็จริงอยู่แบบบางครั้งก็เอาศูนย์มาแทรก
อืม
ศูนย์แทรกเราก็เล็งไปที่ตัวเก่าอ่ะคือศูนย์สองศูนย์สามศูนย์สี่อะไรก็ว่าไปอยู่ประมาณนี้
ศูนย์สี่
ก็ถือว่าเลขสวยอยู่สี่ศูนย์กับศูนย์ศูนย์ก็ถือว่าสวยอยู่ ผมว่าตำแหน่งศูนย์เนี่ยกลัวที่สุดงวดนี้ถือว่ากลัวกลัวมากลัวทีไรมาทุกทีนะบอกให้ นะครับแต่เดี๋ยว ผมอยากจะโจะเอาที่เดียวมันก็ทุกอย่างมันคือเลขมันอยู่วังน้ำวนน่ะ เขาจะออกไหมถ้าออกวันนี้คือเจ็ดหายอ่ะ เจ็ดไปกองอยู่ข้างหน้าเลย ของรางวัลที่หนึ่งอ่ะ
อืม
เพราะมันมาแล้วตอนนี้นับนับดูเจ็ดสิบสามตัว
อืม
ถ้าก็แถมอีกตัวหนึ่งโอ้โห ก็ก็ถือว่าเป็นไปได้นะ
เป๊ะเลยแหละครับ
ทั้งวันนี้จะมาเจ็ดอีกรอบหนึ่งก็เป็นไปได้แต่ว่าถามว่าตัวไหนนี่ผมว่าต้องเข้าเข้าคู่ศูนย์ ถ้าถ้าเจ็ดมาอีกรอบวันนี้นะ
ถ้าเจ็ดไปอยู่หน้าก็เป็นไปได้น้องป๋อง
เออส่วนมากมุมมองผมจะเป็นเจ็ดไปอยู่ข้างหน้านะ
เจ็ดไปอยู่ข้างหน้าอ่า
เจ็ดไปอยู่ข้างหน้าสองตัวเลย
สองตัวเลยนะครับ
อาจจะเป็นเจ็ดเจ็ดอะไรก็ว่าไปหาไป
อ่า
เจ็ดเจ็ดอะไรที่จบอยู่ประมาณนี้
เจ็ดเจ็ดสี่เจ็ดเจ็ดสามเจ็ดเจ็ดห้าก็ว่าไป
อ่าอยู่ประมาณนี้เนาะ อาจจะออกเจ็ดศูนย์สองก็ได้เป็นไปได้นะจ๊ะ
อืม ครับ
ก็พยายามอยู่ <laughs> ถามว่าทำไม คือสไตล์เราจะเปลี่ยนเรื่อยทีนี้
อืม
มองไปที่กระดาษที่เรามองอะ
ครับ
ถ้าสะดุดตาปั๊บเราจะเห็นเลย
อืม
แต่ถ้าเราไม่สะดุดตาปั๊บเรายัง ค้างคาใจเอ๊ะหวยจะออกอย่างนี้ยังค้างคาใจผมจับ คือมันจะไม่แน่นอนนะ
ครับ
มันจะมีมุมสองมุมให้เรามองแบบนี้ แล้วเราตัดสินใจมุมเดียวคือก็ได้อยู่แต่ว่าผมผมชอบกันนะ
กันกันไว้หน่อยนิดนึง
คือมันต้องกันไม่หน่อยหนึ่งจะเอาโดดๆมันได้อยู่แต่ว่า
ครับ ครับ
เห็นไหมงวดที่แล้วสองงวดแล้วที่ผมไม่กันนะ
เออ
ถ้าผมกันนี่น่าจะโอเคนะ
เข้าทั้งเข้าเข้าทั้งสามตัวเลย
ทั้งสองงวดเลย ถ้าสามตัวสองตัวเลยอ่ะ
ครับ
นี่ผมไม่กันนี่ผมเลยมานั่งคิดเอ๊ะ ถ้าเราให้เลขไม่กันนะมันก็น่าจะ เป็นการโดดเกินไปนะโดดแล้วก็เปอร์เซ็นต์พลาดสูง
ครับ อืม
คือต้องมีตัวรองตัวกันไว้มั่งก็เลยมองเป็นสองมุมนี่เบื้องต้นก็ให้ตัวเดียวอยู่แล้วเลขบนผมไม่เคยไม่เคยให้น้อยขนาดนี้ครั้งแรกที่ผมให้ให้ตัวเดียวโดดๆไม่รู้มุมมองไปยังไงผมก็ให้อย่างนั้นแต่ผมก็ยังห่วงศูนย์อยู่เหมือนเดิม
เออ ให้ตัวเดียวโดดๆเลย ครับ เลขล่างก็ให้ไม่เยอะด้วย
เลขล่างก็ปกติก็ถือว่าไม่เยอะนะ
เจ็ดอรหันต์
แต่ปกตินะ คือตัวแรกคือที่ติ๊กดอกจันคือตัวเด่นแล้วล่ะ
ตัวเด่นครับ
นอกนั้นก็เป็นตัวรองที่ที่ว่ามันเป็นไปได้ด้วย
ครับ
หน้าเดียวด้วยนะไม่ไม่เยอะนะไม่ ก็ไม่มีอะไรเนาะ
เออเนี่ยเอาแค่นี้เองนะ
ใครจะซื้อลอตเตอรี่ก็โซนนี้เลย
เออ
อันนี้ก็เผื่อรางวัลที่หนึ่งอันนี้ก็เผื่อเลขล่าง
ครับ
นะครับว่าแค่นั้นนี่แค่นี้เองหวย
มีแค่นี้ไม่เยอะไม่เยอะนะ
ดูจริงๆก็ไม่มีอะไร
ครับ
แต่ถ้าว่าศูนย์มาแทรกก็ จับเอาคู่นี้เลยจับคู่ในนี้ได้แล้วก็ถ้าผมห่วงศูนย์คือเอาศูนย์ไปแทรกแค่นั้นเอง เอาศูนย์ใส่ท้ายก็ได้หรืออยู่ประมาณนี้นะ
สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสารอีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิปแล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณครับ